สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 758 ค่ะ อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์ไลฟ์100 ล้านแตกของคุณเจนนี่ก็ทำให้ช่วงนี้มีโค้ช marketing ออกมาถอดบทเรียนจากคุณเจนนี่เยอะมากๆ ว่าคุณเจนนี่เนี่ยไลฟ์ยังไงใช้วิธีการยังไงถึงสามารถดึงดูดคนดูให้อยู่กับเธอได้ยาวๆ และสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาล หลักๆก็คือการจริงใจกับคนดู การที่คนดูได้ลุ้นว่าจะมีดาราหรือคนดังคนไหนมาออกบ้าง ถ้ายอดตกจะเรียกดาราเข้าไลฟ์ สินค้าแต่ละชิ้นมีเวลา present ตัวเองแค่ 5-10 นาที เพื่อไม่ให้คนดูรู้สึกเบื่อ ถ้ายอดไม่ขยับจะบอกให้แบรนด์ออกโปรโมชั่นใหม่ตอนนั้นเลย หลายแบรนด์เนี่ยมาเพื่อเอาพื้นที่สื่อกันอยู่แล้วก็เลยหั่นราคากันสุดๆค่ะทำให้ของในไลฟ์มันถูกมากๆ แล้วก็มีการอธิบายเรื่องความเข้าใจในอัลกอริทึมของ TikTok ที่ส่งไลฟ์ไปได้ไกลเนาะ ซึ่งเราว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเอียนกับเรื่องนี้ละ ดังนั้นคลิปนี้จะไม่พูดเรื่องพวกนั้นนะคะ แต่จะมาเล่าดราม่าจากไลฟ์ให้ฟัง การทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่สักอย่างมันมีดราม่าตามมาอยู่แล้วเนาะ ไลฟ์นี้ก็เช่นกันค่ะ แล้วการไลฟ์ของคุณเจนนี่มันมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ไปฟังกันทั้งหมดในแฮชแท็กเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
หากคุณกำลังมองหาทีมหลังบ้าน นี่เลย paperless พร้อมเริ่มงานทันที แค่ส่งงานมาเราจัดการให้ ตั้งแต่งานธุรการ งานเอกสารงานคีย์ข้อมูล งานบัญชีเบื้องต้น ไปจนถึงงาน support ทีมขาย เพราะ paperless คือผู้ช่วยหลังบ้านที่ครบเครื่องและไว้ใจได้ สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปเลย
มาเริ่มดราม่าที่ 1 ขายของไม่ได้ ดราม่านี้มาจากปากคุณเจนนี่เองนะคะ โดยเธอเล่าว่ามีแบรนด์แบรนด์หนึ่งจ้างให้เธอไลฟ์ขายของแต่ยอดเนี่ยไม่ได้ตามที่แบรนด์หวังไว้ เจ้าของแบรนด์ก็โทรมาร้องห่มร้องไห้ คุณเจนนี่บอกว่าในการไลฟ์เราบอกกติกาบอกความเสี่ยงไปหมดแล้ว ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องมา ไม่ชอบให้มีดราม่า ที่สำคัญในการจ้างเธอไลฟ์แต่ละครั้ง สิ่งที่ได้มันไม่ใช่แค่ยอดขาย แต่ทุกอย่างสามารถเอาไปทำคอนเทนต์ได้หมดตั้งแต่การติดต่อมาให้เธอไลฟ์ การตัดต่อช่วงไลฟ์ของสินค้านั้นๆ ไปลงต่อ ทั้งหมดสามารถเอาไปต่อยอดได้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของแบรนด์จะทำได้หรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆ มีกูรูหลายคนมาคำนวณให้ดูแล้วค่ะว่าการออกไลฟ์กับคุณเจนนี่เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มค่าในเรื่องของยอดขายตั้งแต่แรกละ แต่มันจะได้กำไรจาก engagement ที่ไลฟ์เนี่ยสามารถทำให้กับแบรนด์ได้นะ ดราม่าที่ 2 คือการยกเลิกออเดอร์ค่ะ จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายเพจออกมาพูดถึงตั้งแต่วันแรก ๆ ที่แต่ละแบรนด์เนี่ยมีกระแสยอด F สินค้าทะลุล้านแล้วนะคะว่ายอด F ที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับยอดขายจริงๆนะ เพราะหลายคนกด F ของไปเฉยๆ แต่ว่ากดยกเลิกในภายหลังค่ะ รวมถึงบางคนก็ตีกลับสินค้าด้วย จริงๆ ปัญหาเรื่องการยกเลิกสินค้าหรือการตีกลับสินค้าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในหมู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มากๆค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่มีระบบเก็บเงินปลายทาง หลายคนเลือกที่จะสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง แต่พอมาถึงเปลี่ยนใจไม่อยากได้สินค้าละก็ตีกลับสินค้าค่ะ หรือบางคนจงใจสั่งมาเล่นๆด้วยซ้ำโดยเฉพาะเด็กๆทำให้ร้านค้าเนี่ยต้องเสียค่าจัดส่งแล้วก็ค่าแพ็กเกจอีกนะคะ อีกทั้งหลาย ๆ ครั้งที่มีการตีกลับสินค้า สินค้ามักจะได้รับความเสียหายจากการขนส่งทำให้ขายต่อไม่ได้ค่ะ ค่าความเสียหายตรงนั้นเนี่ยมากพอที่จะทำให้ร้านดังหลาย ๆ ร้านอ่ะปฏิเสธการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่กับอีกแบรนด์เล็ก ๆ อีกหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้มีทางเลือกแบบนั้นเนาะ ก็ยังต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้อยู่ค่ะ ในกรณีของคุณเจนนี่มันเป็นการไลฟ์แบบปักตะกร้าใน TikTok ซึ่งมันไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางค่ะ แต่มันก็ยังยกเลิกสินค้าได้อยู่ ถ้าที่เราเข้าใจอ่ะคือ 1 ชั่วโมงแรกหลังกดออเดอร์สินค้าเราสามารถกดยกเลิกได้ทันทีนะคะ โดยไม่ต้องมีเหตุผล แต่ถ้าเป็นหลังจากนั้นเนี่ยสามารถกดยกเลิกได้ก่อนที่ร้านค้าจะกดรับออเดอร์ค่ะ ประเด็นคือเวลาที่ร้านค้ากดรับออเดอร์แล้วอ่ะเหมือนมันจะต้องแพ็คสินค้าแล้วจะต้องจัดส่งตามเวลาที่กำหนดเลย ร้านค้าไม่สามารถกดรับออเดอร์มากองๆไว้ก่อนได้เพราะจะจัดส่งสินค้าไม่ทัน ดังนั้นคนซื้อก็กดยกเลิกสินค้าได้ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ถึงร้านค้าจะกดรับออเดอร์แล้ว แต่ถ้าร้านค้ายังไม่กดส่งสินค้าเนี่ย มันก็ยังสามารถยกเลิกได้อยู่ดีค่ะ แต่อันนี้อาจจะต้องมีเหตุผลนิดนึง อย่างเช่นใส่ที่อยู่ผิด เลือกไซส์ผิด หรือว่าผู้จัดส่งล่าช้าอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าแบรนด์ไม่ได้มีเวลามาตรวจสอบแล้วกด reject การยกเลิกสินค้าออเดอร์นั้นก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติค่ะ สรุปคือมันมีดราม่ากันว่าที่เห็นขายสินค้าได้เยอะๆในไลฟ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าขายได้จริงๆนะ เพราะลูกค้าอาจจะยกเลิกในภายหลังก็ได้ ถามว่าลูกค้าทำแบบนั้นไปทำไม เท่าที่เราไป survey มา พอเวลาเรากด F สินค้าตัวไหนไปแล้วอะมันจะมีสินค้าตัวนั้นในราคาที่ถูกกว่า feed ขึ้นมาในหน้าจอของเราเว้ย หลายคนก็อาจจะยกเลิกสินค้าที่ซื้อไปตัวแรกเพื่อไปกดซื้อสินค้าที่มันถูกกว่าที่มันถูก feed ขึ้นมาตอนหลังนะคะ แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุหลักค่ะ สาเหตุหลักของเคสนี้จริงๆอ่ะคือหลายคนอยากมีส่วนร่วมกับไลฟ์แต่ไม่ได้มีเงินที่จะซื้อจริงๆ หรือว่าไม่ได้อยากได้จริงๆ มีคนเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเธอชอบกด F ของเยอะมากแล้วค่อยไปกดยกเลิกทีหลังเพราะมันสนุกดีที่ได้ F ของแข่งกับคนอื่น บางคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์บางคนเมาแล้วชอบ F ของก็มี เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมีของมาส่งแล้วจำไม่ได้ว่ากด F ไปตอนไหนนะ หลายเพจก็ออกมาเตือนคนที่จะซื้อไลฟ์คุณเจนนี่ค่ะว่าอาจจะต้องระมัดระวังความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะ และในที่สุดมันก็มีเจ้าของแบรนด์ที่ไปไลฟ์กับคุณเจนนี่แล้วออกมาพูดถึงเรื่องนี้จริงๆค่ะ คนคนนั้นคือคุณนาฟหลานของคุณแพท คุณนาฟเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเธอเพิ่งไปไลฟ์กับคุณเจนนี่มาตอนที่ไลฟ์ยอดขายดีมาก ไม่กี่นาทียอดขายเกิน 1,000 บาท แต่โดนลูกค้ายกเลิกออเดอร์เยอะมาก เธอไม่ได้ซีเรียสอะไรเข้าใจลูกค้าเข้าใจธุรกิจ นับใส่ไปทั้งหมด 1,900 บ้าน แต่สุดท้ายไม่ถึงเป้าเพราะสินค้าเหมือนกัน ลูกค้าก็มีสิทธิ์เลือก นับขอร้องอย่ายกเลิกสินค้าของเธอเลย เพราะสินค้าเหลืออยู่เต็มออฟฟิศเยอะมากจนไม่มีที่จะเดิน และการไปไลฟ์กับคุณเจนนี่ก็ไม่ได้ทำกำไรอะไรเลย แต่เรื่องนี้คุณเจนนี่ก็เคยออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยแฟร์กับลูกค้าที่มาจ้างเธอไลฟ์มากเลยนะ ก็คือที่เธอบอกว่าถ้ายอดออเดอร์ครบ 1,000 เธอจะเอาตะกร้าของแบรนด์แบรนด์นั้นลง ความจริงเนี่ยเธอไม่ได้เอาลงตอน 1,000 แต่เธอเอาลงตอน 1,500 เธอเผื่อยอดการยกเลิกไว้ให้แล้วเพราะเธอเคยขายของใน TikTok เธอเข้าใจปัญหาตรงนี้ดี อีกอย่างหลังจบไลฟ์เนี่ยหลังบ้านสามารถเช็คได้นะคะว่ามีลูกค้ายกเลิกออเดอร์ไปเยอะขนาดไหน ถ้ามันเยอะมากจนแบบแบรนด์ไม่ได้อะไรเลย คุณเจนนี่ก็บอกว่าเราก็เข้ามาคุยกันได้นะดราม่าที่ 3 ค่ะ ขายได้เฉพาะแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดารา อันนี้เป็นดราม่าที่ไม่ได้มาจากแบรนด์แต่มาจากคนดูนะ คือมันมีคนลงความเห็นว่าคุณเจนนี่ดูไม่ค่อยสนใจแบรนด์เล็กเท่าไหร่เหมือน present ขายให้มันจบๆไป ไลฟ์แป๊บๆก็หายไปแล้วคนยังไม่ทันจำชื่อแบรนด์ได้เลยว่าสินค้านั้นคืออะไร แบรนด์เล็กเหมือนเป็นตัวประกอบของไลฟ์นะคะ บางทีเวลายอดไม่ถึงคุณเจนนี่ก็โทรไปต่อราคาแบรนด์จนน่าสงสารเจ้าของแบรนด์ แต่พอเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ เป็นดาราคุณเจนนี่ดูจะแบบ energy เต็มมาก ตั้งใจขายมากๆ แต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาคัดค้านค่ะว่าเอาจริงๆอะระยะเวลาแค่ 3-5 นาทีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ลูกค้าจะทำความรู้จักกับสินค้าหรือทำความรู้จักกับแบรนด์ได้ ยิ่งกับลูกค้าที่มาเพื่อเอาสนุกมาเพื่อดูดาราเขายิ่งไม่สนใจเลยค่ะว่าแบรนด์เล็กเป็นใครขึ้นมาจากไหน เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงเจ้าของแบรนด์ต้องศึกษากลุ่มลูกค้าแล้วก็ศึกษากฎกติกาการไลฟ์ของคุณเจนนี่ให้ดีก่อนตัดสินใจอยู่แล้ว แต่บางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวค่ะ ถ้ามันเป็นแบรนด์เล็กแล้วคุณเจนนี่ตั้งใจไลฟ์เหมือนที่ไลฟ์ให้แบรนด์ใหญ่อะมันก็น่าจะช่วยดันยอดช่วยดันให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักได้มากเหมือนกัน แล้วก็ยังลงความเห็นเหมือนเดิมว่าสงสารแบรนด์เล็กนะดราม่าที่ 4 คือดราม่าเรื่องค่าตัวคุณบูมค่ะ ถ้าใครดูไลฟ์ตั้งแต่ต้นจะเห็นว่ามี LGBTQ คนหนึ่งที่อยู่ไลฟ์กับคุณเจนนี่มาตั้งแต่ต้นคนคนนั้นคือคุณบูมนะคะ คุณบูมเนี่ยไลฟ์กับคุณเจนนี่ยิงยาวมาตลอด หลังไลฟ์ก็สลบไปด้วยกัน หลายคนก็รู้สึกเอ็นดูค่ะ แต่หลายคนก็รู้สึกสงสารเหมือนกัน สาเหตุที่สงสารอย่างแรกคือ 1. หลังจากไลฟ์ติดต่อกันมา 3 วันขายของด้วยกันมาเนี่ยตอนที่ยอดใกล้ๆแตะ100 ล้านน่ะคุณเจนนี่เอาเงินยื่นให้คุณบูม 400,000 ค่ะ ยื่นให้กลางไลฟ์เลย หลายคนบอกว่าหลังจากยื่นเงินไปแล้วอ่ะสีหน้าคุณบูมก็เปลี่ยนเลย เพราะ 400,000 กับยอด100 ล้านนี่คือมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะคุณบูมเป็นเพื่อนของคุณเจนนี่ก็เลยมาช่วยคุณเจนนี่ไลฟ์ตั้งแต่วันแรก แล้วก็อยู่กับคุณเจนนี่มาตลอด 3 วัน 3 คืน เมื่อเทียบกับเงิน 400,000 ที่คุณเจนนี่ให้คุณบูมแล้วมันน้อยไปหรือเปล่า นี่เพื่อนกันนะ หลายคนมองว่าคุณบูมเนี่ยเป็นคนขยันมากนะคะ ไม่ว่าจะสินค้าแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ก็ตั้งใจขายหมด ทดลองสินค้า present สินค้า เป็นคนอ่านสรรพคุณสินค้าในขณะที่คุณเจนนี่เนี่ยเดี๋ยวกินนู่นเดี๋ยวกินนี่บางทีก็นั่งเงียบบางทีก็เล่นมือถือ วีนคุณบูมบ่อยรวมถึงคุณยิวสามีของคุณเจนนี่ที่พูดจาดูไม่ค่อยให้เกียรติคุณบูมในไลฟ์สักเท่าไหร่นะในเรื่องของคุณบูมค่ะ คุณเจนนี่เคยออกมาสัมภาษณ์ว่าให้เงินคุณบูมแค่นั้นดีแล้วเพราะคุณบูมเนี่ยได้ทิปทีเป็นล้านนะดราม่าที่ 5 ค่ะ คนไทยชอบช่วยเหลือคนรวย ดราม่านี้มันก็สืบเนื่องมาจากกระแสการไลฟ์เนี่ยแหละที่ทำให้การทะเลาะกันของคุณเจนนี่กลายเป็นการทะเลาะกันที่ทำเงินไปกว่า100 ล้านแล้ว โดยจุดเริ่มต้นของการที่คนแห่เข้าไปถล่มดูไลฟ์อะมันเริ่มมาจากการอยากช่วยคุณเจนนี่เรื่องปัญหาของคุณแม่เนาะแบบอยาก F เป็นกำลังใจให้คุณเจนนี่ โดยที่เราอาจจะลืมคิดไปหน่อยว่าจริงๆแล้วคุณเจนนี่เป็นคนที่สามารถซื้อบ้าน100 ล้านได้ด้วยเงินสดนะคะ แต่ต่อมาการไลฟ์หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นการไลฟ์เพื่อซื้อของเพราะมันสนุกแล้วก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าคน F อยู่บ้านกระต๊อบคนไลฟ์อยู่คฤหาสน์อะไรแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ผิดหรอกเงินใครเงินมันเนาะ ทีนี้มันมีเพจหนึ่งเราจำไม่ได้แล้วว่าชื่อเพจอะไร แต่เขาโพสต์ประโยคนึงที่เราชอบ เขาบอกว่าคนไทยอ่ะชอบช่วยเหลือคนรวย ซึ่งพอมามองหลาย ๆ เรื่องรอบตัวแล้วเราก็ก็จริงว่ะ ก็เลยอยากมาพูดถึงแนวคิดนี้สักหน่อยนะคะ ตัวอย่างของคำว่าคนไทยชอบช่วยเหลือคนรวยมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือคนไทยชอบตามซื้อสินค้าดาราค่ะ แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ใช้หรือรู้สึกว่ามัน overprice ก็ตาม เรื่องนี้อาจจะมีสาเหตุมาจากความชื่นชอบในตัวดาราอยาก support ดาราที่เรารัก หรือบางครั้งแค่อยากจะซื้อสินค้าดารา เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดู in trend ดูติด glam อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ผิดเนาะ เพราะประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่สังคมให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์เยอะอยู่นะคะ ใครที่ภาพลักษณ์ดูดีก็ มีสิทธิ์ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีตามไปด้วย ได้รับการปฏิบัติจากสังคมที่ดีขึ้น แต่มันไม่ค่อยดีกับสุขภาพกระเป๋าตังค์เท่าไหร่นะ อย่างที่ 2 คือไลฟ์ของคุณเจนนี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมาก หลายคนเนี่ยเข้าไปดูไลฟ์ของคุณเจนนี่เพราะว่าสงสารเรื่องหนี้สินที่คุณแม่ก่อไว้ F ของเพราะว่าอยากให้กำลังใจคุณเจนนี่ ทั้งที่คุณเจนนี่จริง ๆ แล้วอ่ะก็ไม่ได้จนนะคะแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าจนเลย แต่เราก็ยังอยากช่วยเขาอยู่ดีถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในห้องเช่าแล้วเขาอยู่บ้าน100 ล้านก็ตาม ส่วนหนึ่งของพฤติกรรมนี้อาจจะมาจากพฤติกรรมตามกระแสค่ะ คือมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่กลัวตกเทรนด์นะคะ มันอยู่ใน DNA ของเรา คือสมัยก่อนเวลาเราอยู่ในหมู่บ้านแล้วมันมีข่าวสารอะไรสักอย่างในหมู่บ้านอะข่าวสารพวกนั้นเป็นเรื่องสำคัญทุกเรื่องค่ะ การพลาดข่าวสาร การตกเทรนด์ข่าวสารในหมู่บ้านอาจจะหมายถึงชีวิต อย่างเช่น มีข่าวว่าศัตรูกำลังจะบุกหมู่บ้านนะ ถ้าเราตกเทรนด์ถ้าเราไม่หนีเนี่ยเราอาจจะตายได้นะคะ แต่ปัจจุบันการตกเทรนด์มันไม่ใช่เรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตแล้ว แต่ DNA ก็ยังพยายามสั่งให้เราเนี่ยไม่ตกเทรนด์อยู่ค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยาก save เงินในกระเป๋าเราก็อาจจะต้องสู้กับ DNA ตัวเองหน่อยนะ ประโยชน์อย่างเดียวของการตามเทรนด์ที่เราเห็นก็คือใช้เข้าสังคมได้ แต่ถ้าชีวิตนี้เราจะต้องตามเทรนด์ทุกครั้งเพื่อเข้าสังคมมันก็เหนื่อยอยู่เนาะ มีเรื่องเล่าตลกตลกเรื่องหนึ่งค่ะ เมื่อวานน้องเราเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง คุณป้าที่เป็นแม่ค้าร้านตามสั่งก็ทักทายลูกค้าที่เป็นคุณป้าเหมือนกัน จากนั้นทั้งสองก็คุยกันว่าเนี่ยได้ F ของจากเจนนี่หรือยัง ต่างคนก็ต่าง F แล้วทั้งคู่นะคะ แล้วป้าที่เป็นลูกค้าก็ถามป้าที่เป็นแม่ค้าว่า แล้วได้ของหรือยังของมาส่งเมื่อไหร่ ป้าแม่ค้าก็บอกว่ายังไม่มาส่งเลย ป้าลูกค้าก็ถามต่อว่า แล้วเป็นไงของดีไหมล่ะ ป้าแม่ค้าก็ตอบว่าดีดีนะคะ แต่ของยังไม่มาส่งเลยเรารู้ได้ไงว่ามันดี อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างของการตามกระแสและอุปทานหมู่ คือการมั่นใจว่าของที่คนดังขายมันต้องดีแน่ๆ โดยที่ไม่ได้มีอะไรการันตีจริงๆนะ แต่ช่วงหลังๆของไลฟ์คุณเจนนี่ที่มีดารามาออกเยอะๆ อันนี้ไม่นับแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของความอยากช่วยเหลือคนรวยละ อันนี้มันเกิดจากเทคนิคการตลาดที่คุณเจนนี่ทำมาได้ดีมากๆ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ชอบทำบุญกับวัดที่รวยอยู่แล้ว อันนี้ก็ชัดเจนเนาะ คนไทยชอบทำบุญกับวัดดังสำหรับชาวบ้านธรรมดาเราไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลว่าทำไม แต่เคยได้ยินมาว่าการทำบุญกับวัดดังได้บุญมากกว่า ซึ่งแม่งไม่ make sense เลยในหลักพระพุทธศาสนา แต่สำหรับคนรวยที่ทำบุญกับวัดดังอ่ะมันสามารถส่งเสริมในเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคมได้ดีกว่าวัดธรรมดานะคะ เพราะว่ามันเป็นข่าวดังกว่า เราเพิ่งรู้ว่าการเป็นเจ้าภาพกฐินของวัดดัง ๆ บางวัดอะต้องจองคิวเป็นเจ้าภาพกันนานล่วงหน้า 14 ปีอะตัวอย่างสุดท้ายคือการเข้าข้างนายทุนค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเวลามีคนพยายามออกมาเรียกร้องสิทธิแรงงานใด ๆ ก็ตาม อย่างเช่น การทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ที่เหลือต้องให้เป็น OT การเพิ่มวันลาคลอดให้แรงงานหญิง การปรับค่าแรงขั้นต่ำ เวลาออกมาเรียกร้องอ่ะมันจะชอบมีคนมาคัดค้านเสมอค่ะว่าสงสารผู้ประกอบการ กลัวผู้ประกอบการจะอยู่ไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะจนกว่าผู้ประกอบการต้องไม่รู้กี่เท่าเนาะ เรื่องนี้บางคนอาจจะมองว่าเขาอาจจะพูดถึงผู้ประกอบการขนาดเล็กอย่างเช่น SME หรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วเวลารัฐบาลจะออกนโยบายอะไรที่มันกระทบกับ SME อะค่ะ รัฐบาลก็จะต้องมีนโยบายออกมา support อยู่แล้ว รัฐบาลที่ดีอะนะ แต่อย่างเรื่องสิทธิวันลาคลอดหรือค่าแรงขั้นต่ำอะอันนี้เราไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าเขาจะค้านกันทำไมอะทำไมเราถึงกังวลว่าผู้ประกอบการจะอยู่ไม่ได้ โดยที่ไม่ได้กังวลว่าค่าแรงทุกวันนี้เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน จาก 4 ตัวอย่างที่เรายกไปก็ต่างเหตุต่างผล แต่มันไปสู่จุดเดียวกันก็คือ คนไทยชอบช่วยเหลือคนรวยค่ะ โดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ว่าใครจะเลือกใช้เงินยังไง ถ้ามันเป็นเงินที่ตัวเองหามาอย่างสุจริต เราก็มองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะ เรื่องเดียวที่เราอยากจะบอกคือเงินมันไม่ได้หาง่าย ก่อนที่จะคิดถึงคนอื่นอยากให้คิดถึงตัวเองก่อน F นะ สุดท้ายแชร์วิธีประหยัดเงินจากการซื้อของที่ไม่จำเป็นค่ะ อย่างแรกคือบ้านรก เราเป็นคนไม่ชอบให้บ้านรก เราก็เลยไม่ค่อยชอบซื้อของเท่าไหร่ อย่างที่ 2 ก่อนจะซื้อให้เราคิดก่อนว่าเราซื้อมาแล้วเราได้ใช้ของสิ่งนั้นจริงๆไหม ของบางอย่างแม่งฟังก์ชันดีชิบหาย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ มันไม่จำเป็น ถ้ายังไม่แน่ใจรอ 1 เดือนก่อน ถ้า 1 เดือนแล้วยังอยากได้อยู่ค่อยมากด F ทีหลัง อย่างที่ 3 คือการมองหาความสนุกจากการไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่เอาเสื้อผ้าเก่ามาประยุกต์ให้มันได้ไวฟ์เดียวกับเสื้อผ้าใหม่ กดซื้อเสื้อผ้าใหม่ใครๆก็ทำได้ค่ะมันง่าย เอาของเก่ามา mix and match เองอะท้าทายกว่านะ ข้อสุดท้ายคือถ้ารู้ว่าเราเป็นคนประเภทที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องเข้าไปดูตั้งแต่แรกค่ะ ดูซีรีส์ก่อนนอนแทนดีกว่านะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าในไลฟ์ของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนียมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนียมเปิดระบบสมาชิกแล้วใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนียมก็กดเข้ามา subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย